มุทิตาจิตแด่คุณลุง คุณป้าทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ สุขใจในบั้นปลาย ในชีวิตของพวกเรา ลุงป้าคงเคยพบเจอผู้คนมากมาย ทั้งคนแต่งตัวดี คนใช้คำพูดไพเราะ หรือแม้แต่คนเงียบๆที่เดินผ่านเราไปโดยไม่เคยทักทาย แต่เคยสงสัยไหมว่า คนธรรมดาธรรมดาเหล่านั้น แท้จริงแล้วเขาเป็นใคร และเบื้องหลังของเขามีเรื่องราวแบบไหนซ่อนอยู่ เรื่องราวของวันนี้จึงไม่ใช่แค่บทเรียนของหญิงสาวคนหนึ่งที่เคยตัดสินคนจากรูปลักษณ์ แต่ยังเป็นกระจกสะท้อนความคิดของพวกเราทุกคนว่าบางครั้ง เราอาจพลาดสิ่งมีค่าที่สุดไป เพียงเพราะเราเลือกมองแค่ เปลือกนอกของคนอื่น ถ้าคุณลุง คุณป้าคิดว่าเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นจริงในชีวิตของตัวเอง หรือเคยเห็นใครบางคนถูกมองข้ามเพียงเพราะเขาไม่แต่งตัวหรู อย่าลืมกดติดตามช่อง สุขใจในบั้นปลาย เพื่อร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ที่สอนใจและส่งต่อความอบอุ่นให้กับสังคมไทยของเราครับ ธนาคารแห่งหนึ่งตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ จังหวัดที่เปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม นักท่องเที่ยว และความเจริญที่เติบโตอย่างต่อเนื่องอาคารของธนาคารนั้นใหญ่โต ผนังเป็นกระจกใสสะอาด แสงแดดภายนอกส่องผ่านเข้ามากระทบกับพื้นหินอ่อนเงาวับจนสะท้อนแสงระยิบระยับ ให้ความรู้สึกหรูหราและมั่นคงในเวลาเดียวกัน ด้านใน บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสงบแบบมืออาชีพลูกค้าที่มาใช้บริการต่างก็แต่งกายเรียบร้อย ใส่เสื้อเชิ้ต สูท หรือชุดกระโปรงที่ดูสุภาพบางคนกำลังตรวจเอกสาร บางคนคุยโทรศัพท์เบาๆ หรือไม่ก็พิมพ์ข้อความในมือถือระหว่างรอคิวทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อย เหมือนกับว่าเวลาเดินไปอย่างช้าๆภายใต้การควบคุมของระบบที่มีประสิทธิภาพ พนักงานธนาคารแต่ละคนแต่งกายด้วยชุดยูนิฟอร์มประจำธนาคาร ผมเรียบแปล้ หน้าตาสดใส และน้ำเสียงนุ่มนวลพวกเขานั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์เรียงเป็นแนวยาว รับเอกสาร ตรวจสอบข้อมูล และให้บริการลูกค้าอย่างคล่องแคล่วทุกคนทำงานตามหน้าที่ด้วยความตั้งใจและสมาธิ ไม่มีใครคาดคิดว่า ในสถานที่ที่ทุกอย่างดูเรียบร้อยและสมบูรณ์แบบเช่นนี้กำลังจะเกิดเรื่องราวบางอย่างที่เปลี่ยนความคิดของหลายคนไปตลอดกาล ขณะที่บรรยากาศภายในธนาคารยังคงดำเนินไปอย่างเงียบขรึม และเป็นระเบียบ เสียงประตูกระจกเลื่อนอัตโนมัติด้านหน้าได้ดังขึ้นเบาๆ และชายชรารูปร่างผอมสูงคนหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นเขาสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีซีด ที่ผ่านการซักมาหลายครั้งจนเกือบขาด มีรอยปะอยู่ตรงแขนเสื้อข้างหนึ่งกางเกงผ้าฝ้ายขายาวก็ซีดไม่แพ้กัน มีรอยขาดเล็กๆตรงเข่าเขาใส่รองเท้าแตะยางธรรมดา คู่ละไม่กี่สิบบาท ที่พื้นรองเท้าหลังเริ่มสึกไปตามกาลเวลาบนบ่าของเขาห้อยถุงผ้าสีหม่น ที่ดูเก่าจนแทบมองไม่เห็นลวดลายเดิม และในมือข้างหนึ่งเขากำแหน่ นกกระดาษแผ่นหนึ่งไว้แน่นใบหน้าของเขานิ่งสงบ ดวงตาดูอ่อนล้าแต่ยังเปี่ยมด้วยความตั้งใจเขาเดินช้าๆเข้ามาภายในสาขา เหยียบย่างลงบนพื้นหินอ่อนที่เงาวับอย่างไม่ลังเล ทุกย่างก้าวทิ้งคราบฝุ่นเล็กๆไว้ตามทางโดยไม่รู้ตัวผู้คนที่ยืนรอคิวอยู่ก่อนหน้าเริ่มหันมามองเป็นสายตาเดียว บางคนขยับตัวหลีก บางคนเบือนหน้าเลี่ยงสายตาของลูกค้าและพนักงานหลายคนเต็มไปด้วยความสงสัยปนรังเกียจ ทั้งที่ชายชราผู้นี้ยังไม่ได้พูดอะไรแม้แต่คำเดียวท่ามกลางแสงไฟจากโคมระย้าที่ส่องสะท้อนพื้นหินอย่างสวยงาม ชายชราดูเหมือนสิ่ง งอแปลกปลอมที่ไม่ควรปรากฏในสถานที่แห่งนี้ แต่เขายังคงเดินต่อไปโดยไม่สนใจสายตาใครทั้งสิ้น ชายชราผู้นั้นมีชื่อว่าลุงปรีชา ชาวสวนจากจังหวัดลำปาง ผู้ที่เคยลำบากตั้งแต่วัยหนุ่ม ต้องใช้แรงงานกับผืนดินและเหงื่อตัวเองเพื่อเลี้ยงครอบครัวแต่ด้วยความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ ลุงไม่เพียงแต่ทำการเกษตรแบบดั้งเดิมเท่านั้น เขาศึกษาเรื่องเทคโนโลยี ลงทุนติดตั้งระบบให้น้ำอัจฉริยะ โรงเรือนปลูกโสมควบคุมอุณหภูมิ และบ่อเลี้ยงปลาที่ควบคุมด้วยแอปพลิเคชันมือถือภายในเวลาไม่ถึง 10 ปี สวนของลุงกลายเป็นต้นแบบของเกษตรกรยุคใหม่ และสร้างรายได้หลายสิบล้านบาทต่อปีแม้จะเป็นเจ้าของทรัพย์สินมูลค่าหลายร้อยล้านบาท แต่ลุงปรีชากลับเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย บ้านหลังเล็กที่ปลูกเอง ขับรถกระบะมือสอง และยังใช้ถุงผ้าใบเดิมที่ภรรยาเย็บให้ตั้งแต่เมื่อครั้งยังลำบากเช้าวันนั้น ลุงสวมเสื้อเชิ้ตตัวเดิมที่ซีดจากแสงแดด รองเท้ายางที่ใส่มานานหลายปี เดินเข้าสู่ธนาคารใจกลางเมืองเชียงใหม่ด้วยสีหน้านิ่งสงบเขาไม่ได้มาด้วยความอวดมั่งมี ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาเป็นใครพนักงานที่เคาน์เตอร์ยังคงก้มหน้าทำงาน ไม่มีใครเงยขึ้นมาทักทายลูกค้าหลายคนหันมามองลุงด้วยสายตาไม่ต้อนรับ บ้างกระซิบกันเบาๆ บ้างเบือนหน้าหนี มีบางคนขยับตะ หัวออกห่างราวกับกลัวว่าเสื้อผ้าของลุงจะเปื้อนกลิ่นดินโคลนไม่มีใครรู้เลยว่า คนที่พวกเขามองว่า ธรรมดา คนนี้กำลังจะเปลี่ยนมุมมองของทั้งห้องไปอย่างสิ้นเชิง มายุรีเป็นพนักงานสาวประจำเคาน์เตอร์หมายเลข 5 เธออายุเพียง 28 ปี จบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพและเพิ่งย้ายมาทำงานที่สาขาเชียงใหม่ได้ไม่นานด้วยรูปลักษณ์ที่ดูดี การพูดจาที่มั่นใจ และความสามารถในการทำงานที่โดดเด่น มายุรีกลายเป็นที่จับตามองของผู้บริหารในฐานะ คนรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เธอยังไม่เคยได้เรียนรู้จากตำราเล่มใดเลยก็คือการมองเห็นคุณค่าของคน ที่ไม่ใช่จากภายนอกเมื่อเธอเงยหน้าจากจอคอมพิวเตอร์และเห็นลุงปรีชาเดินตรงเข้ามา ดวงตาของเธอหรี่ลงเล็กน้อย สีหน้าที่เคยสุภาพกลับแฝงความรำคาญอย่างเห็นได้ชัดเธอคิดในใจว่า คนแบบนี้จะเข้ามาใช้บริการอะไรในสถานที่แบบนี้ได้พอถึงคิว ลุงยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่ขอบเริ่มยุ่ยจากการถือมานานให้กับเธออย่างสุภาพมายุรีรับไปแบบลังเล เธอเหลือบตามองตัวหนังสือที่เขียนด้วยลายมือหยิกหยักและถามกลับด้วยน้ำเสียงแข็งว่าคุณลุงไม่มีบัญชีออนไลน์หรือคะเดี๋ยวนี้ลูกค้าทุกคนใช้ mobile banking หมดแล้วค่ะลุงตอบเบาๆว่าลุงไม่รู้จักของพวกนั้นหรอกคนที่บ้านเขาบอกให้ลุงเอากระดาษนี่มาถามธนาคารตรงๆมายุรียิ่งขมวดคิ้วแน่นเธอพูดเสียงเรียบว่าในกรณีนี้ดิฉันไม่สามารถตรวจสอบให้ได้ค่ะเพราะไม่มีข้อมูลในระบบออนไลน์น้ำเสียงของเธอไม่ได้หยาบคาย แต่เต็มไปด้วยความเย็นชาและไม่แยแสเธอไม่เคยหยุดคิดเลยว่าเบื้องหลังกระดาษเก่าๆใบนั้นอาจมีเรื่องสำคัญมากกว่าที่เธอคาดคิด ลุงปรีชายังคงยืนอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์มือทั้งสองข้างประสานกันไว้แน่นอยู่ด้านหน้าอย่างสุภาพแม้จะถูกปฏิเสธด้วยท่าทีห่างเหินจากมายุรีแต่ในน้ำเสียงของเขาไม่มีแม้สักนิดของความไม่พอใจเขาเพียงแค่พยักหน้าเบาๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่าลุงแค่อยากเช็คดูว่าเงินที่โอนออกไปเมื่อ2 วันก่อนมันถูกต้องหรือเปล่าครับคำพูดนั้นไม่ได้ฟังดูน่าสนใจอะไรเลยในหูของมายุรีเธอกลับคิดว่าคนแก่คนนี้น่าจะเข้าใจอะไรผิดหรือไม่ก็สงสัยไปเองเหมือนที่ผู้สูงวัยในชนบทมักจะเป็นเธอไม่รู้เลยว่าคำพูดแสนธรรมดาของลุงคือประตูบานแรกที่จะเปิดไปสู่เรื่องราวที่เธอไม่อาจลืมได้ไปตลอดชีวิต มายุรีไม่ได้ตอบในทันทีเธอหันไปมองเพื่อนร่วมงานที่นั่งข้างๆแล้วแอบถอนหายใจเบาๆราวกับกำลังเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่ควรต้องรับผิดชอบเธอหยิบกระดาษที่ลุงปรีชายื่นให้ขึ้นมาดูแล้วย่นคิ้วเล็กน้อยเมื่อเห็นลายมือเขียนหยึกหยักและตัวเลขที่ดูไม่เป็นนระเบียบแบบนี้ใครจะอ่านออกคะเธอบ่นในใจก่อนจะยกผ้าเช็ดโต๊ะขึ้นมาเช็ดรอยนิ้วมือที่เปื้อนฝุ่นบนเคาน์เตอร์ซึ่งเกิดจากการที่ลุงแตะมือไว้เมื่อตะกี้สายตาของเธอไล่มองตั้งแต่ถุงผ้าเก่าๆที่ลุงถือไปจนถึงรองเท้าแตะสีดำที่ถูกรอยดินจับแห้งกรังเธอพึมพำเบาๆว่าเดี๋ยวนี้คนแบบนี้ก็เข้าธนาคารกลางเมืองได้ด้วยเหรอแม้จะพูดเบาแต่ท่าทีและแววตาของเธอชัดเจนเกินกว่าจะซ่อนความรู้สึกไม่พอใจเธอไม่ได้คิดจะเข้าใจและยิ่งไม่คิดว่าคนธรรมดาแบบนี้จะมีอะไรสำคัญพอให้เธอต้องเสียเวลาดูแล ในขณะที่มายุรียังมัวจัดการกับกระดาษของลุงปรีชาด้วยความลังเลประตูกระจกหน้าธนาคารก็เปิดขึ้นอีกครั้งและเสียงรองเท้าหนังเงาวับก็กระทบพื้นหินอ่อนอย่างมั่นคงและมีจังหวะชายวัยกลางคนในชุดสูทเข้ารูปสีกรมท่าเดินเข้ามาพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำหอมราคาแพงเขาคือคุณอนุรักษ์ผู้จัดการสาขาธนาคารที่ทุกคนให้ความเคารพนับถือลูกค้าและพนักงานหลายคนเริ่มขยับตัวบางคนลุกขึ้นยืนบางคนยิ้มทักทายอย่างนอนหนูออ่างบอใบไม้นอนหนูไม่โทออ่างมอม้าเขาเดินเข้ามาด้วยท่าทีสง่างามแต่อยู่ๆเขาก็ชะงักฝีเท้าสายตาของเขาไปสะดุดอยู่ที่ชายชราผู้หนึ่งที่ยืน นออยู่หน้าเคาน์เตอร์ดวงตาของเขาเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยและทันทีที่เขามั่นใจว่าเป็นใครเขาก็รีบเดินตรงไปยังลุงปรีชาโดยไม่ลังเลเมื่อมาถึงตรงหน้าคุณอนุรักษ์โค้งตัวลงอย่างสุภาพก้มศีรษะให้กับลุงพร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงอบอุ่นและแฝงความยินดีว่าสวัสดีครับลุงปรีชาลุงมาเชียงใหม่ไม่บอกผมเลยผมดีใจมากที่ได้เจอลุงครับบรรยากาศในธนาคารเปลี่ยนไปในทันทีทุกสายตาที่เคยมองลุงด้วยความไม่เข้าใจเริ่มเบิกโพลงด้วยความตกตะลึง เพราะไม่เคยมีใครเห็นผู้จัดการสาขาธนาคารใหญ่แสดงความเคารพต่อใครมากถึงเพียงนี้ ทันทีที่ผู้จัดการอนุรักษ์คงนำนับและกล่าวต้อนรับลุงปรีชาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความนอบน้อมบรรยากาศในห้องโถงของธนาคารก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดพนักงานหลายคนที่เคยทำหน้าเฉยชาเริ่มหันมามองหน้ากันอย่างไม่เชื่อสายตาบางคนอ้าปากค้างโดยไม่รู้ตัวลูกค้าหลายคนที่เคยนั่งรออย่างเงียบๆก็เริ่มซุบซิบเบาๆกันว่าเขาเป็นใครกันแน่หรือทำไมผู้จัดการถึงให้เกียรติขนาดนั้นมายุรีที่ยืนอยู่หลังเคาน์เตอร์ถึงกับขยับตัวเล็กน้อยดวงตาเบิกกว้างสีหน้าที่เคยเย็นชากลายเป็นความสับสนปนประหลาดใจเธอมองภาพตรง หน้าแล้วไม่อยากเชื่อว่านี่คือคนเดียวกันกับที่เธอเพิ่งพูดด้วยอย่างไม่ใส่ใจเมื่อไม่กี่นาทีก่อนคุณอนุรักษ์หันไปส่งยิ้มให้พนักงานเล็กน้อยก่อนจะเอื้อมมือไปแตะแขนลุงปรีชาเบาๆแล้วพูดว่าเอชิยลุงไปที่ห้องผมครับเรื่องของลุงผมจะเป็นคนจัดการให้เองลุงปรีชายิ้มบางๆและพยักหน้าช้าๆเขาเดินตามผู้จัดการไปโดยไม่พูดอะไรทิ้งไว้เพียงความเงียบงันที่ปกคลุมทั่วทั้งห้องโถงทุกสายตายังคงจับจ้องไปยังแผ่นหลังของชายชราผู้นั้นด้วยความสงสัยและบางคนก็เริ่มรู้สึกละอายขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ภายในห้องทำงานของผู้จัดการสาขาบรรยากาศต่างไปจากด้านนอกโดยสิ้นเชิงแสงจากโคมไฟอ่อนนุ่มส่องลงบนโต๊ะไม้ขัดมันกลิ่นชาหอมจางๆลอยเอื่อยในอากาศคุณอนุรักษ์รินชาใส่ถ้วยเซรามิกอย่างประณีตแล้วเลื่อนถ้วยไปตรงหน้าลุงปรีชาพร้อมกล่าวว่าผมนึกถึงลุงอยู่บ่อยๆเลยครับดีใจที่วันนี้ได้เจอลุงด้วยตัวเองอีกครั้งลุงปรีชายกถ้วยขึ้นมาช้าๆแล้ววางลงเบาๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเรียบสงบว่าเมื่อก่อนที่ธนาคารจะเปิดสาขานี้ยังไม่มีใครกล้าเปิดบัญชีหรอกไม่มีใครมั่นใจว่าจะฝากเงินไว้ได้จริงเขาหยุดครู่หนึ่ง แล้วมองตรงไปที่คุณอนุรักษ์ด้วยสายตาที่แน่วแน่ผมเป็นคนแรกที่นำเงิน3 ล้านบาทมาฝากทั้งที่ตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าธนาคารนี้จะอยู่ได้ไหมคุณอนุรักษ์นิ่งเงียบฟังอย่างตั้งใจและเต็มไปด้วยความเคารพลุงปรีชายิ้มบางๆแล้วกล่าวต่อผมไม่ใช่คนมีความรู้มากมายหรอกนะแต่ผมเชื่อว่าถ้าจะให้คนอื่นไว้ใจเราต้องเป็นคนแรกที่กล้าผมเลยชวนผู้จัดการรุ่นก่อนๆมาดูที่สวนผมเองให้เห็นกับตาว่าเราก็พึ่งพาเทคโนโลยีได้ทำเกษตรแบบใหม่ได้ผลจริงเขาหยุดจิบชาอีกครั้งก่อนพูดต่ออย่างไม่รีบร้อนว่าหลังจากนั้น ผมก็เดินไปบ้านโน้นบ้านนี้ ชวนชาวบ้านมาเปิดบัญชี บอกพวกเขาว่าเงินในนี้ปลอดภัย ถ้าใครอยากกู้เงินไปซื้อเครื่องจักรหรือทำบ่อปลา ธนาคารก็ช่วยได้ คำพูดของเขาเรียบง่าย แต่แฝงด้วยพลังแห่งศรัทธาและความเสียสละ เป็นความจริงที่ไม่ได้มาจากตำแหน่งหรือเครื่องแบบ แต่จากหัวใจของชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่อยากเห็นชุมชนของเขาเติบโตไปด้วยกัน ก่อนที่ลุงปรีชาจะเดินออกจากห้องผู้จัดการ คุณอนุรักษ์ลุกขึ้นยืนเพื่อไปส่งลุงด้วยตัวเองเมื่อทั้งสองเดินมาถึงหน้าเคาน์เตอร์ มายุรียังยืนอยู่ที่เดิม สีหน้าของเธอไม่เหมือนเมื่อเช้าอีกต่อไปแววตาเต็มไปด้วยความสงสัยและสำนึกบางอย่างที่ยังไม่กล้าพูดออกมาลุงปรีชาชะงักเท้าเล็กน้อย แล้วหันกลับมามองมายุรี ดวงตาของเขายังนิ่งสงบเช่นเดิม ไม่มีวี่แววโกรธเคืองหรือตำหนิเขาพูดขึ้นช้าๆด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนแต่หนักแน่นว่าคนแก่ไม่ได้แปลว่าเชย และเสื้อเก่าก็ไม่ได้แปลว่าจนอย่าใช้สายตาของตัวเอง ทำร้ายคนอื่นเลยนะลูกคำพูดของเขาทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบมายุรีเบือนหน้าลงเล็กน้อย เธอไม่กล้ามองตาของลุงปรีชา เพราะรู้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่แค่ตวนใจ แต่มันสะท้อนความผิดที่เธอเพิ่งกระทำไปด้วยตัวเองคุณอนุรักษ์ที่ยืนอยู่ข้างๆมองไปที่มายุรีเช่นกัน แล้วพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแต่ชัดเจนว่า ถ้าไม่มีลุงคนนี้ สาขานี้คงปิดตัวไปตั้งแต่ปีแรกแล้วนะคำพูดนั้นเหมือนน้ำหนักทั้งโลกถาโถมเข้าหาเธอในชั่วพริบตาเดียว และเป็นครั้งแรกที่มายุรีเริ่มเข้าใจว่าคนที่เธอมองข้ามไปนั้นมีค่ามากเกินกว่าที่จะ ตัดสินได้ด้วยสายตาเพียงครั้งแรก คืนนั้นหลังเลิกงาน มายุรีนั่งรถกลับห้องพักอย่างเงียบงันถนนในเมืองเชียงใหม่ยังคงสว่างไสวไปด้วยแสงไฟ ผู้คนยังพลุกพล่าน แต่ในใจของเธอกลับว่างเปล่าและเต็มไปด้วยคำถามเมื่อเปิดประตูเข้าห้องเล็กๆที่เธอเช่าอยู่ แสงจากในห้องนั่งเล่นสลัวๆทำให้เธอเห็นแม่กำลังนั่งอยู่บนโซฟา ถือเสื้อตัวเก่าขาองค์เธอและใช้เข็มเย็บรอยขาดอย่างตั้งใจแม่ของเธอเป็นผู้หญิงร่างเล็ก ผิวคล้ำแดด มือที่ถือเข็มเย็บผ้าสั่นเล็กน้อยตามอายุ แต่ยังเต็มไปด้วยความอ่อนโยนมายุรีมองภาพนั้นอยู่เงียบๆแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ภาพของลุงปรีชา ถุงผ้าเก่า และเสียงพูดเบาๆที่ว่า อย่าตัดสินคนด้วยสายตา ย้อนกลับมาอย่างชัดเจนเธอเดินเข้าไปใกล้ คุกเข่าลงแม่และกอดแขนแม่ไว้แน่นโดยไม่พูดอะไรแม่หันมามองอย่างแปลกใจ แต่ยังคงยิ้มให้เหมือนทุกครั้งมายุรีพูดเสียงเบาว่า หนูขอโทษนะคะแม่ แล้วร้องไห้ออกมาเหมือนเด็กหลังจากอารมณ์เริ่มสงบลง เธอเดินกลับเข้าห้องนอน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและกดโทรหามินตรา เพื่อนสนิทที่รู้ใจมาตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัยเมื่อปลายสายรับสายด้วยน้ำเสียงงัวเงีย มายุรีก็พูดทันทีด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่า มิน เราทำผิดไปแล้ววันนี้ เราเพิ่งเข้าใจว่าการตัดสินคนจากภายนอกมันร้ายแรงแค่ไหน แล้วเธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดตั้งแต่เช้าให้เพื่อนฟัง ตั้งแต่คำพูดของลุงปรีชา แววตาของผู้จัดการ ไปจนถึงภาพของแม่ที่เย็บเสื้ออยู่เงียบๆ มินตราเงียบไปพักหนึ่ง แล้วตอบกลับมาช้าๆว่า คนเราผิดได้ แต่มันจะไม่มีค่าเลยถ้าไม่รู้จักเปลี่ยนคำพูดนั้นทำให้มายุรีรู้ว่าเธอไม่มีทางหนีจากความผิดของตัวเองได้ นอกจากจะเผชิญกับมัน และเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงจากวันนี้ ไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์ในธนาคาร มายุรีก็ได้รับข้อความเชิญจากลลิดา เพื่อนร่วมงานที่เธอสนิทที่สุด ให้ไปร่วมงานวันเกิดของคุณยายที่บ้านในหมู่บ้านชานเมืองตอนแรกเธอลังเลเล็กน้อย เพราะยังรู้สึกไม่มั่นคงในใจตัวเอง แต่สุดท้ายก็คิดว่าอาจจะได้ผ่อนคลายบ้างจากความรู้สึกหนักอึ้งที่เกาะอยู่ในใจตลอดหลายวันเย็นวันเสาร์ เธอเลือกใส่ชุดเรียบๆสีอ่อนถือของขวัญเล็กๆเดินทางไปยังบ้านของลลิดาที่ตกแต่งด้วยธงสีสดและกลิ่นอาหารหอมๆลอยออกมาจากครัวบรรยากาศภายในบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ ผู้ใหญ่พูดคุย กันอย่างเป็นกันเอง มายุรียิ้มตอบทักทายคนที่เธอไม่รู้จัก พยายามรักษามารยาทและความสุภาพจนกระทั่งลลิดาเดินเข้ามาคล้องแขนเธอแล้วพูดว่า มานี่เดี๋ยวพาไปแนะนำกับคุณตานะ แล้วพาเธอเดินลึกเข้าไปในห้องนั่งเล่นและเพียงวินาทีที่มายุรีก้าวเข้าไป ทุกอย่างในร่างกายเธอก็เหมือนหยุดนิ่ง ลมหายใจหายวับ ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบลืมว่าตัวเองอยู่ที่ไหนชายชราผิวคล้ำแต่งตัวเรียบง่าย นั่งยิ้มอยู่ท่ามกลางญาติที่ล้อมรอบ คนที่เธอจำได้แม่นแม้จะผ่านไปเพียงไม่กี่วันลุงปรีชาลลิดาพูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจว่า นี่คือ ตาของเราเองค่ะ เกษตรกรที่เก่งที่สุดในจังหวัดลำปาง หนูเคยเล่าให้ฟังบ่อยๆว่าตาเคยช่วยตั้งกลุ่มชาวบ้าน ส่งเสริมการเกษตรเทคโนโลยีแล้วก็ยังช่วยคนในชุมชนเปิดบัญชีอีกเยอะเลยนะมายุรีไม่ได้ตอบ เธอทำได้แค่ยืนนิ่ง มือที่ถือของขวัญสั่นเบาๆ ใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมานอกอกเธอไม่รู้ว่าลุงปรีชาจำเธอได้ไหม แต่เธอไม่มีวันลืมดวงตาที่สงบนิ่งและคำพูดที่เปลี่ยนโลกของเธอไปวันนั้นลุงปรีชาเงยหน้าขึ้นสบตากับเธอเพียงเสี้ยววินาที แล้วก็ยิ้มให้อย่างอ่อนโยนไม่มีแววตำหนิ ไม่มีคำถาม มีแต่ความเงียบที่ปี่ ยมไปด้วยความเข้าใจมายุรีรวบรวมความกล้าทั้งหมด เดินเข้าไปหาชายชราผู้นั้นช้าๆ คุกเข่าลงตรงหน้าและยกมือไหว้ด้วยความเคารพเสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่ออกมาจากใจจริงลุงคะหนูอยากขอโทษเรื่องวันนั้นค่ะ หนูทำไม่ถูก หนูดูถูกลุงทั้งที่หนูไม่รู้จักลุงเลย หนูเสียใจจริงๆค่ะเธอก้มหน้า น้ำตาไหลลงมาทีละหยดลุงปรีชายังคงยิ้มเหมือนเดิม ยื่นมือออกมาวางบนไหล่เธออย่างเบาๆแล้วพูดว่า รู้ตัวว่าผิดและกล้าที่จะขอโทษ มันเป็นของมีค่าที่สุดแล้วล่ะลูก คนเราทุกคนผิดได้แต่ไม่ใช่ทุกคนที่กล้ากลับมาแก้ไข คำพูดนั้นเหมือนประตูที่เปิดให้แสงสว่างส่องเข้ามาในหัวใจที่มืดมนของมายุรีอีกครั้ง ไม่ใช่แค่การให้อภัย แต่เป็นการยืนยันว่าเธอยังมีคุณค่า และเธอยังเริ่มต้นใหม่ได้หลังจากวันนั้น ชีวิตของมายุรีก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอกลับไปที่ทำงานในวันจันทร์ด้วยยอหัวใจที่อ่อนนุ่มและเปิดกว้างกว่าที่เคยแทนที่จะเดินอย่างรีบร้อนและก้มหน้ามองจอคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา เธอเริ่มชะลอฝีเท้ามองหน้าเพื่อนร่วมงานและทักทายด้วยรอยยิ้มจริงใจที่เคาน์เตอร์ของเธอ ลูกค้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นหญิงชราที่พูดช้า พ่อค้าที่ถือเอกสาร ระปึกหนา หรือเกษตรกรที่แต่งตัวธรรมดา ต่างก็ได้รับการต้อนรับด้วยแววตาอบอุ่นและคำพูดที่เต็มไปด้วยความเคารพมายุรีตั้งใจฟังทุกคำพูดของลูกค้า ไม่เร่งเร้า ไม่แสดงความรำคาญและไม่ใช้สายตาตัดสินใครอีกเธอเริ่มจำได้แม่นว่าแต่ละคนที่เดินเข้ามานั้นล้วนมีเรื่องราวของตนเองและหน้าที่ของเธอไม่ใช่แค่ให้บริการ แต่คือให้เกียรติเวลาผ่านไปไม่นาน วันหนึ่งประตูกระจกของธนาคารก็เปิดออกอย่างเงียบเชียบเหมือนเคย และลุงปรีชาก็เดินเข้ามา ด้วยเสื้อเชิ้ตตัวเก่าที่สะอาดเรียบร้อยและถุงผ้าใบเดิมที่พาดบ่า มายุรีเงยหน้าขึ้นจากเอกสารทันทีที่เห็นแววตาของเธอสว่างขึ้นเหมือนคนได้พบญาติที่ห่างหายเธอลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินตรงออกไปจากหลังเคาน์เตอร์ยกมือไหว้และพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่ายินดีต้อนรับค่ะลุงให้หนูช่วยอะไรได้ไหมคะลุงปรีชาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเธอมองใบหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยเย็นชาแต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่นเขาไม่ได้พูดอะไรยืดยาวไม่มีคำสอนไม่มีคำตำหนิเขาเพียงยิ้มบางๆและพูดเบาๆเพียงประโยคเดียวว่าลุงภูมิใจในตัวหนูนะคำพูดนั้นสั้นนักแต่กลับแน่นและหนักแน่นกว่าคำชมใดๆที่มายุรีเคยได้รับมาในชีวิตมันไม่ใช่แค่การให้อภัยแต่มันคือการยืนยันว่าเธอได้เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นแล้วจริงๆคุณลุงคุณป้าที่เคารพครับหลายครั้งในชีวิตของเราคนที่ทำให้เราหยุดคิดและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างลึกซึ้งกลับไม่ใช่คนที่เรายกย่องมาตั้งแต่ต้นแต่เป็นคอนอที่เราเคยมองข้ามหรือแม้แต่เคยดูแคลนโดยไม่รู้ตัวรูปลักษณ์ภายนอกอาจลวงตาเราได้ง่ายแต่หัวใจของคนมองไม่เห็นด้วยสายตาขอเพียงเราเปิดใจให้กว้างพออ่อนน้อมพอเราอาจจะได้เรียนรู้สิ่งมีค่าจากคนธรรมดาในสายตาเราอย่าปล่อยให้เสื้อผ้าเก่าๆหรือถุงผ้าเก่าๆบังดวงตาเราไม่ให้มองเห็นคุณค่าของหัวใจจงใช้ชีวิตด้วยความเคารพในทุกคนและจงเรียนรู้ที่จะ พมองให้ลึกกว่าภายนอกด้วยหัวใจที่อ่อนโยนและความถ่อมตนเสมอถ้าเรื่องราวในวันนี้สัมผัสใจคุณลุงคุณป้าได้บ้างขอความกรุณาช่วยกดแชร์และกดติดตามช่องสุขใจในบั้นปลายเพื่อที่เราจะได้ร่วมกันส่งต่อสิ่งดีๆให้สังคมไทยอบอุ่นขึ้นทีละนิดในทุกๆวันนะครับ